ดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราไปร้านชวามานะคะก็เสียงอาจจะเปลี่ยนเนาะเพราะว่า ไม่สบายนะคะ โอเค วันนี้เราไปร้านชวามานะคะ ก็ไปมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ซื้อจากร้านชวากันหรือว่าเป็นเปิดถุงช็อปร้านชวานะคะ ก็วันนี้ซื้อมา1ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคืออะไร คือ เราไม่ได้ทำคลิปพาทัวร์เนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็พาทัวร์ไปแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นถุงนะคะ อาจจะเห็นแล้วใช่ไหมมันก็คือนี่เลย มันเป็น น้ำแข็งใสของญี่ปุ่นนะคะ ก็ตอนแรกเราคิดว่ามันคือบิงซูนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะมันคือ คากิโกริหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คากิโกรินะคะน่าจะใช่นะคะ ก็นี่นะคะจะเขียนว่าคากิโกรินะคะ เป็นน้ำแข็งใสของญี่ปุ่นนะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะ ออกมาทั้งหมด4สีเลยนะคะ ก็จะมีเป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็มีเป็นสีฟ้าออกแบบมิ้นท์นะคะบลูเบอร์ มีสีรุ้งสีฟ้าแล้วก็เป็นเหมือน มะม่วงนะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็มีเป็นสีเหลืองแล้วก็ราดสตรอเบอรี่ข้างบนด้วยนะคะ นี่อันนี้เราเลือกมาเป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็ เราจะเอามาขายนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นของเรานะคะ คือเราชอบมากแล้วแบบได้มาแบบก่อนใครเลยนะ คิดว่าของน่าจะเพิ่งมาลงวันนี้เลยนะคะ วันนี้เลยนะ แล้วก็รีบไปเก็บมาเลยนะคะ ซึ่งเพราะว่าตอนนี้ร้านชวายังไม่ได้เปิดขายแบบเต็มที่นะคะ พี่กิฟขายแค่20ชิ้นนะคะ หน้าร้านนะคะ คือแบบ <gasps> รีบไปสอยมาเลยอะแบบ <gasps> ชิ้นสุดท้ายแล้วอยู่ในล็อกเลยแบบ <laughs> ของฉัน อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มา ตัวนี้เดี๋ยวเราจะรับมาขายนะคะ นี่เลยชึบชึบชึบแต่ว่าอย่าเพิ่งทักไลน์มานะคะ ถ้าของมาแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งใน YouTube เนาะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ ถ้าพูดมากไปก็ต้องขออภัยนะคะ ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขียนว่าชวา แล้วก็จะมีเป็นแท็กด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์โลโก้ของชวานะคะ เป็น run number นะคะ1933 นี่สติกเกอร์ทองนะคะ มันเหมือนมันจริงๆมันก็ขายบิงซูนะคะ แต่มันคือน้ำแข็งใสของญี่ปุ่นค่ะ แม่เราไปยืนอยู่ตรงนั้น แม่หันหน้ามาหน่อยสิ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำแข็งใสของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็แพ็กเกจมันเป็นเหมือนแบบน้ำทะเลนะคะ น่ารักฟุ้งฟิ้งมาก มีนกด้วย เดี๋ยวเราจะเอามาขายเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็หน้าล่างน่าจะเห็นกันไปแล้วเนาะ คากิโกรินะคะ ก็จะมีเป็นคำเตือนภาษาไทยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย คือแบบ เนื้อนิ่ม slow แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นราดเหมือนแบบ ราดแยมหรือเปล่าราดซอสสตรอเบอรี่ slow มากค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะจากแพ็กเกจกันเลยนะคะ ชึบ คือแบบอยากได้มานานมากแบบถ้าพี่กิฟออกมาเมื่อไหร่รีบเก็บเลยนะคะชิ้นนี้แนะนำเลยนะคะนี่ ก็จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะมีเป็นฐานรองแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นรองนะคะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ นะคะไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะนี่เลยกลิ่นนะคะมันกลิ่นออกองุ่นออกบลูเบอร์รี่นะหอมมากกลิ่นนี้ไม่เคยมีสกุชี่ชิ้นไหนกลิ่นนี้เลยหอมมากแล้วก็จะมีหนึ่งเดี๋ยวนะมีสีม่วงนะคะ สีเหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วก็มีเป็นสีฟ้าด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบนมหรือไม่ก็เป็นน้ำแข็งนะคะน่าจะเป็นนมข้นหวาน ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะคะไปถ้วยแบบนี้เลยนะคะ ถ้วยรูปน้ำทะเลนะคะแล้วก็มีเป็นซอสราด ด้านล่างก็จะมีเป็นลายเส้นชวานะคะนี่ ตรงนี้คือแบบกลิ่นหอมมากเดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย สโลว์มากอะคือแบบ เฮ้ยแกมันสโลว์จริงๆขี้เกียจซูมเดี๋ยวขอซูมหน่อยนะคะขี้เกียจเงยหน้ามานี่ สโลว์จริงๆ ฮ่าฮ่า สำหรับคนที่จะรอเราสั่งมาขายนะคะเราสั่งมาขายไม่กี่ชิ้นเองนะคือแบบ รีบเก็บเลยชิ้นนี้ น่าร้านชวาน่าจะเปิดขายเป็นทางการวันอาทิตย์นะคะเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์หน้านะคะ นี่อ้ายสโลว์คือมันดีงามมากแบบ จะตายแล้ว <gasps> นี่น่ารักฟุ้งฟิ้งมากนะคะก็เดี๋ยวเราจะเอามาขายนะคะรอติดตามเร็วๆนี้นะคะงดทักไลน์มาถามบอกเอามาขายคนไหนราคาเท่าไหร่มีกี่ชิ้นมีแบบก็คือรอให้เราเปิดขายแบบเป็นทางการก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งรายละเอียดแล้วก็จะมารีวิวอีกทีใน YouTube นะคะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายลืมบอกไปร้านชวาอยู่ที่ กรุงเทพนะคะแล้วก็อยู่ตรงถนน อะไรนะแม่ อยู่ตรงถนนราช
สำเพ็งอะบอก
อยู่ตรงซอยราชวงศ์นะคะในสำเพ็งเนาะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายถ้าใครอยากไปราชวะก็ไปกันได้เลยหรือว่า เราน่าจะไปร้านชวาอาทิตย์ละครั้งนะคะเดี๋ยวไปเอาของใหม่มาลงบ๊ายบาย